สวัสดีครับทุกคนนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นlive trade นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้อธิบายเรื่องมี 3 ข้อนะครับ สมมติว่าจะเล่นเทรดให้เป็นแม่นยำนะครับ ต้องมีวิธีและต้องมีจังหวะเข้าตลาดนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นต้องตั้งเวลาให้ถูกต้องกับเทรดนะครับ แล้วเทรดนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็น ผมใช้ อุปกรณ์ที่เป็นฟิโบนัชชีนะครับ แล้วก็จับได้ว่าอันนี้จะเป็น 161.8 นะครับ แล้วก็ วิธีคือ reversal แล้วก็จังหวะคือเป็น 161.8 นะครับ และ เวลามันน่าจะตรงนี้ 1 2 3 4 5 ก็ตั้งเวลาเป็น 5 นาทีนะครับ แล้วก็ ผมบอกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าเราให้เวลาถูกตรงหรือเปล่า ต้องเห็นว่า เวลาเทรดหมดเวลา แล้วก็ เด็กเพิ่งกลับบ้านนะครับ
Huh?
ก็เด็กก็ตื่นเต้นเพราะว่าเด็กเพิ่งกลับจาก บ้านพ่อแม่ครับ แล้วก็ กลับมาบ้านก็เหมือนตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็ เห็นว่าหลังจาก 5 นาทีนะครับ ตอนนี้เหลือ 48 วินะครับ แล้วก็ จะเห็นว่า ตั้งแต่ต้นถึงจบนะครับ เทรดจะไป จาก ทางที่เราเลือกนะครับ สมมติว่า ถ้าเป็น call trade นะครับก็ตั้งแต่ต้นจะมีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็
I have blood.
อย่างนี้คือเป็นเทรดที่เป็น 5 นาทีนะครับ แล้ว ภายใน 5 นาทีตอนนี้เหลือแค่ 21 วิแล้วเราจะได้รู้ว่าเราชนะแต่ตอนนี้เราเห็นถ้าเราใช้ 3 ข้อนะครับ คือวิธีและ จังหวะเข้าและตั้งเวลาให้ถูกต้อง แล้วจะได้เหมือนเห็นว่าโอเคเหลือ 2 วินะครับ แล้วก็ เราจะได้เห็นว่า เราเข้าตลาดก็เป็น แม่นยำและสบายใจนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เครียดเรื่อง เวลายังเหลืออยู่ เทรดจะได้หรือเปล่าหรือ อาจจะสมมติว่าเราให้เวลาไม่ครบ แล้วก็อาจจะอยู่ตรงนี้หรือเราบางทีให้เวลามันเยอะเกินไปจนราคามันตกลงมาอีกรอบนึงทำให้เรามันไม่สบายใจ แล้ว เรื่องเทรดอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเหมือน forex นะครับ แต่ก็มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่า เทรดนี้เป็น 5 นาทีแล้วไม่จำเป็นต้องหา เราไม่จำเป็นต้องหา จังหวะที่จะออกตลาด คือแค่มัน เราตั้งเวลาได้ สมมติว่าเข้าเทรดนี้ได้ แล้วก็ เห็นว่าเราจะเล่นเทรดที่เป็น 1 นาทีหรือ 2 นาที 3 นาที 4 นาทีหรือ 5 นาทีนะครับ แล้วแค่นี้แล้วก็ เข้าตลาดเสร็จแล้วเทรดจะออกตามอัตโนมัตินะครับ แล้วเทรดนี้ลงทุนไป 15 เหรียญนะครับ แล้วก็ ภายใน 5 นาทีนะครับ เราได้กำไรที่จะเป็น 12.10 15แบบหนึ่งเด็กมันเสียงดังนิดหน่อยย้ายที่ <laughs> โอเค ก็ภายใน 5 นาที เราจะมาคำนวณให้ดูว่า เพราะว่าอันนี้จะเป็น ลงทุนไป 15 เหรียญแล้วก็ 12.15 จะเท่ากับ 81% นะครับ แล้วก็ 81% ตามเทรดนี้นะครับ 12.15 เพราะว่าถ้าตีเป็นเงินไทยคือคูณ 36 นะครับ แล้วก็ เราได้ 437 บาท ภายใน 5 นาทีนะครับ เจ๋งไหมครับ คือบางคนอาจจะเหมือนทำงาน ครึ่งวันกว่าจะได้เงินขนาดนี้หรืออาจจะบางคนอาจจะ ทำงานวันหนึ่งก็แค่ได้แค่มากกว่านี้เกินนิดนึงแต่อันนี้แค่มัน ใช้การวิเคราะห์นะครับ แล้วก็หา ใช้วิธีที่มี 3 ข้อที่มี Facebook Live ก่อนหน้านี้นะครับ สอนว่าต้องใช้อย่างไงบ้างต้อง เลือกวิธีให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องเข้าตลาดให้ถูกต้อง แล้วก็ต้อง ให้เวลาเหมาะกับเทรดนะครับ แล้วก็ เทรดนี้ลงทุนไปแค่ เท่ากับ 540 บาท แล้วก็ภายใน 5 นาทีเราได้กำไร 437 บาทนะครับ บางคนอาจจะงงว่า binary trade คืออะไรนะครับ แตกต่างกับ forex ยังไง คือว่าถ้าเราเข้าตลาดตรงนี้นะครับ ถ้า เทรดจบไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น 60 วิหรือ 2 นาทีหรือ 5 นาที ขอให้ ขึ้นจากจังหวะที่เราเข้าตลาดก็มัน พอได้แล้ว เราจะได้มันได้รับกำไรที่เป็น 81% เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าขึ้นเยอะหรือน้อยก็รับได้เหมือนกัน แตกต่างกับ forex นะครับ แล้วก็ไม่มีการคิดค่า commission นะครับ แล้วก็ไม่มีการคิดเรื่อง spread นะครับ แล้วก็ เห็นไหม เมื่อกี้ผมก็ตั้งใจจะเปิดทริปนี้ให้มันเป็น live trade นะครับ ให้คุณเห็นว่า ถ้าให้เวลาเกินนะครับ ไม่จำเป็นบางคุณคิดว่าอ๋อเวลาสั้นไปจะดีเหรอ แต่ผม ตามวิธีนะครับ ทุกอย่างก็ตามวิธีนะครับ สมมุติว่าให้เวลาเกินไปแล้วยังไงอ่ะ เห็นว่า ถ้าให้เวลาเกินไปนิดนึงเกินอีก2 นาที คุณจะเห็นว่ามันรู้สึกว่ามัน จะเครียดมากๆ เพราะว่า มันเกิดจะมันแพ้นะครับ เพราะว่าเห็นว่า ตลาดก็มีขึ้นมีลงนะครับ แต่ต้องรู้ว่า ต้องมีวิธีจะรู้ ตลาดจะ เหมือนจะทำตัวยังไงนะครับ ตลาดก็เหมือนคนหรือเหมือนสัตว์นะครับ ก็มี pattern ที่เหมือนปกตินะครับ แล้วถ้าจับ pattern ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าผมเล่น binary option มี 4 ปีกว่าแล้วครับ เกือบ 5 ปีนะครับ แล้ว ผมก็มันเห็นจนชินนะครับ คือผมรู้ ต้องเลือกเวลาต้องยังไงบ้างนะครับ แล้ว ส่วนคุณที่อยากจะมันรู้เรื่องมากกว่านี้นะครับ ก็กดลิงก์สมัครนะครับ และ แจ้งกับแอดมินนะครับ เพราะว่าถ้ามีใครอยากจะเรียนวิธีการเทรดนะครับ ผมจะ อ้ออยากมีข่าวดีอยากจะบอกนะครับ คืออาทิตย์นี้นะครับ ผมจะ เริ่มต้น ผมอยากจะเริ่มต้นสอนนะครับ คือวันพฤหัสอาทิตย์นี้นะครับ ผมจะเป็น live trade แรกนะครับ ที่ไม่ใช่แปลภาษา แล้วก็แปลจากอังกฤษไปภาษาไทยคือเป็น อันนี้เป็น webinar ที่ส่วนตัวผ่านหน้าจอนะครับ แล้วก็ผมจะก่อนหน้านั้นผมจะมันอัพลิงก์แล้วก็ให้เวลาเผื่อไว้เยอะๆให้ทุกคนมันเข้า webinar ให้ได้ แล้วก็ไม่ว่าจะมี 5 คนหรือ 10 คนหรือ 20 คนก็ว่าไป แต่ผมจะมัน ตามอันนี้จะเป็น webinar แรกของเรานะครับ แล้วก็ ขอให้นักเรียนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะได้จัด webinar บ่อยกว่านี้และ แล้ววันข้างหน้าอยากจะจัดเป็น live workshop ไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้จะมันลาแค่นี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็ขอเขียนในคอมเมนต์นะครับ เราจะดูที่หลังแล้วกัน สวัสดีครับ